สวัสดีค่ะเซียนในตำนาน
สวัสดีครับ
ค่ะมื้อนี้ซ้อเขียวกับพาพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านมาพบมาพ้อกับเซียนในตำนานเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เพิ่นว่าเพิ่นจะสรุปยอดให้เนาะค่ะเนาะสรุปสูตรให้ว่าเพิ่นสิฟันธงแค่เม็ดเดียวว่าซั่นค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะค่ะได้ยินค่ะว่าตารูปตาโกนเลยคิดสูตรตัวนี้มาโดนแล้วอยากให้พี่ให้น้องเนาะค่ะเนาะ
อ๋อ
จนว่าได้รับว่าได้นอนว่าซั่นค่ะพี่น้องค่ะอยากให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งได้เห็นกันเนาะค่ะเนาะไปจังใดมาจั่งใดก็มื้อคืนนี่คือนอนบ่หลับคักแท้แม่นอยู่บ่
โอ้ย ก็หาอยู่หากินไปนำแหน่นั่นล่ะ เห็นฝนตกเนาะก็ไปทั่ว
อ๋อ
อืม ยามตงยามนั่นไปซั้นแหล้ว
อ๋อได้หลายอยู่แม่นบ่ค่ะ
ก็พอได้กินได้นั่นอยู่
อืมโอ้ยบ่เอามาฝากพี่น้อง เอฟ ซี แน่เนาะ
โอ้ จักสิหว่านซะไปทางใดเนาะ ค่อยสิคู่กัน เออ
พี่น้อง เอฟ ซี หลายเนาะจักสิบ้านไปทางไหนวะเตีย
อืม จักสิหว่านไปทางใดแหน่ โอ้ย
อืม
นั่นกันเว้ย
ค่ะก็ดีแล้วล่ะค่ะที่ทำมาหากินไปนำเนาะค่ะเนาะบ้านนอกของนาเฮาก็จักสิเฮ็ดหยังเนาะค่ะเนาะ
อืม
วันๆก็ใช้ชีวิตประจำวันไปเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เพิ่นว่าเพิ่นคิดอย่างหนักเลยเพิ่นสิเอาสูตรตัวเด็ดตัวดีมาสิฟันธงให้พี่ให้น้องเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะค่ะก็เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ซ้อเขียวพารวยในเด้อค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะทุกท่านค่ะอืมจังไดก็ให้เซียนในตำนานเริ่มเฮ็ดสูตรให้เฮาเบิ่งเลยเนาะค่ะเนาะพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะ
เฮ็ดอยู่บ่ฮึสูตรฮึ
เอ้าเฮ็ดจังได๋ซั่นเฮาสิเรียนลัดตัดตอนเอารถซั่นบ่
สูตรว่าแม่น เอฟ ซี ได้เห็นหลายเทื่อหลายรอบแล้วนะนะแต่ว่า
อ่า อืม แต่มื้อนี้เด้
มื้อนี้ว่าสิ ว่าสิจับเอาจุดหลักหลัก
อื
มาให้วิเคราะห์โลดนะนะ
ม อ๋อค่ะ
คิดว่า คิดว่าหม้องมันเป็นตาสรุปเลย
อืมมองเป็นตาสรุปเลยติค่ะ
อืมแม่น แต่เพียงแค่ว่าอ่า
อ๋อ
ท่านจะเอาแบบสามคู่ไปเสี่ยงดีบ่ หรือจะเอาแบบสี่คู่ไปเสี่ยง
อ๋อจะเอาแบบสามคู่หรือสี่คู่ไปเสี่ยง
แม่น
อ๋อสรุปแล้วตัวเซียนในตำนานเองอยากเสี่ยงตัวใดเอาอยากเสี่ยงแบบใดอยากเสี่ยงสามคู่หรือสี่คู่มั่นใจตัวใดคะ
มัน มัน มันเป็นคือจั่งรักพี่เสียดายน้องนี่ล่ะ
อ๋อสรุปแล้วก็คืออยากได้เบิด
แม่น <laughs> แม่น คือ
<laughs> โอ้ย
คือในรูปแบบที่ว่าไอ้เลขสี่คู่เนี่ย มันจะบ่หายบ่อย มันมีอยู่ในหั้นล่ะ
ค่ะ
แต่เพียงแค่ว่าเราจับคู่บ่ถูกเอง
อืม ค่ะ
อยาก อยากมีครูบาอาจารย์ดีดีอยู่เดะที่ ที่แบบให้มาตัวเดียวเนาะ แล้ว แล้วเอาสูตรของผมนี่ไป ไปประกบ
อืม
แล้ว เอ่อ เอฟ ซี สิบ่พลาด ผมบอกแบบนั้นเลยนะ
อืม
ผมบ่ได้ว่าผมเก่งมาแต่ไส
อืม
แต่เพียงแค่ว่าผมมีสูตรแบบนี้
ค่ะ
แต่อยากจะให้ เอฟ ซี หลายหลายท่านที่อาจจะไปติดตามติดแบบ เอ่อ อาจารย์ที่เพิ่นให้เลขวิ่งตัวเดียวมาจั่งซี้
ค่ะ
คิดว่า ตัวนี้มาแท้ล่ะ จั่งซี้ เอา เอา เอามาวิเคราะห์ใส่ใน ในเลขคู่ของผมได้เลย คิดว่ามันสิคู่กับหยังดีเนาะ แต่ว่ามื้อนี้นี่ ผม ผมมองเห็นของผมนะว่า ว่าจะมีประมาณนี้ ก็คือ อ่า คันสิถามถึงที่ไปที่มาเนาะ เลขมันออก ออกสี่เจ็ดแปดเนาะ ตัวท้ายมันแม่นบ่
อืม
สี่เจ็ดแปด
สี่เจ็ดแปดค่ะ แม่นค่ะ
อืม สี่เจ็ดแปด กับเก้าหนึ่งเนาะ
ค่ะเก้าหนึ่ง
ถ้าแบบสี่คู่หลายหลายท่านก็สิเห็นแล้วเนาะ สูตรตัว Y ก็เห็นบ้างแล้ว
ค่ะ
สูตรตัว Y ก็สิอาจสิเฮ็ดให้ทุกคนดูเหมือนห่างตาแหน่ กว่าจะจับทางมันได้นี่ โอ้ ยาก ยากอยู่นะครับสำหรับ อ่า ตัว Y อืม ก็ผมก็เลยอยาก อยากบอกว่า บ่ บ่อยากให้คิดกับ กับตัว Y หลายจนเกินไป อยากให้เอาแบบเลขแนวทางที่เป็นเลข
ที่สรุปมาให้แล้วแม่นบ่ค่ะ
สี่คู่หรือสามคู่นี่ดีกว่า
อืม ค่ะ ที่สรุปมาให้แล้วเนาะ
แม่น คัน คันเลขสี่คู่เนี่ย มันจะเริ่มต้นจากหลักหน่วยเนาะ ผู้ใดก็อาจสิไปคิดได้เนาะ
ค่ะ
เอฟ ซี แต่ละท่าน ผมว่าเก่งเก่งกันอยู่แล้วล่ะ ขอแค่ว่าเรามี ผมว่าเรามี เอ่อ เขาเอิ้นว่าหยังเกาะ เลขวิ่งตัวเดียวมาเน้นเน้นเนี่ยผม
แบบเลขชอบส่วนตัว
แม่น แม่นแล้วแล้วเอามาใส่เลย
แต่ละคนมีอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะ
เอามาใส่ใน
ค่ะ
ในชุดเหล่านี้เลยที่
ค่ะ
ที่ผมจะเฮ็ดลงไป ผมว่าโป๊ะทุกงวด
เอ่อส่วนมากเลขเซียนในตำนานนี่สิเข้าหลักสิบหลักหน่วยค่ะ หลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยนี่เข้าตัวใดดี
เข้าบ่อยสุดจะเป็นหลัก หลักสิบ
เอ่อหลักสิบเนาะค่ะ
นะ
พี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใดได้หลักหน่วยสามารถมาจับใส่ได้โดยที่บ่พลาดเนาะค่ะเนาะ พี่น้อง หลักสิบไม่พลาดค่ะ
คันวิธีคิดเนาะ อันนี้เริ่มต้นจากสูตรสี่ตัวก่อน มันก็จะเขียนด้วยแปดเนาะ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม
อันนี้สี่คู่
สี่ ห้า มันจะมีส่ำนี้เด้อสำหรับอันนี้ อันนี้ชุดบน
ชุดบนจับสี่คู่ค่ะ
อ่าใช่ ชุดบนสี่คู่ คันอันนี้ก็ชุดล่างเนาะ
ค่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่
ชุดล่างสามคู่บ่สี่คู่เหมือนกัน
ห้า หก เจ็ด แปด อันนี้คือชุดสี่คู่นะครับ
ค่ะ ชุดสี่คู่ ชุดสี่คู่นี่คือสุดของสูตรตัวไหว้เนาะค่ะเนาะ นี่
บ่ครับ มันมัน
บ่แม่น
มันจะออกมาอีก อีกจากจุดหนึ่งคือ
อืม
คือคำนวณจากหลักหน่วยมาเลย
ค่ะ
วิเคราะห์จาก
<coughs>
เอ่อ เขาเอิ้นว่า
คือลัดเอาเลยแม่นบ่คะนี่
แม่น หลักหน่วยสี่คู่
อืม ค่ะ
ส่วนตัว y นี่ปล่อยวางไว้เลย
อ๋อ อ๋อค่ะ
ในช่วงนี้
นี่คือหลักหน่วยเนาะ
แม่น ผมว่าเอาหลักหน่วยมาคำนวณ
อืม ค่ะ
แล้วถ้าเป็นสามคู่เดะ เฮ็ดจั่งใดเนาะ
ค่ะ
ก็สิคิดง่ายง่าย นับไป นับไปถึงห้าแล้วเอาเนาะ โอ้ หลายคนอาจสิงงเดะ
อืม
นับจั่งใดค่อยสิได้ เอาเป็นว่า เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเฮ็ดไว้ให้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวผมสิ อ่า คำนวณในใจแล้วก็ลงตัวเลขไว้ให้โลด ค่อยสิบ่ได้งง
เอาเลยค่ะ มักจั่งใดจัดไปส่วนยอดยอดสรุปแล้วเด้โค้งสุดท้ายแล้วเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวจะให้เพิ่นเซียนในตำนานสรุปตัวเลขในสี่สูตรนั้นให้เนาะค่ะเนาะหลักหน่วยหลักสิบก็จะมีให้เนาะค่ะ มีวิ่งบ่ค่ะ
บ่ครับ
บ่มีวิ่งเนาะ
คันโอ้ คันผมเก่งวิ่งผมใส่เอาเบิดแล้วนี่ <laughs> บ่มีพลาดจักเทื่อแน่นอนคันเก่งวิ่ง
<laughs> ค่ะ ค่ะ เอ่อตัวนี้คือสูตรสามเนาะค่ะเนาะ
<coughs> แม่นครับ
สามคู่ค่ะ สรุปออกมาให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งดูถ้าพี่น้องสงสัยหลักสูตรการเฮ็ดแบบใดก็จั่งค่อยคอมเมนต์มาถามซ้อเขียวใหม่ได้เด้อค่ะเด้อเดี๋ยวจะพานำติดตามเพิ่นเบิ่งเนาะค่ะเนาะหลังจากเลขงวดนี้เข้าปั๊บนี่แน่นอนเลย เอฟ ซี ต้องติดตามแน่นอน ให้หาเซียนในตำนานแน่นอนเลย <coughs> เดี๋ยวซ้อเขียวสิจัดให้เนาะค่ะเนาะ
สิไปนอนลี้อยู่ไสน้อ ค่อยสิบ่เมื่อย <laughs>
โอ้ยคันเรียกเข้าติ <laughs> โอ้พี่น้อง
อืม
เอฟ ซี ค่ะ
คันได้คำนวณก็
ฟังไว้เด้อฟังดีๆ
อืม
คันเรียกเข้านี่สิไปนอนอยู่ไสน้อซั่นว่า ลบช่องแอดมินทุกช่อง <laughs>
<laughs>
จั่งใดก็สิตามหาจนพ้อเนาะค่ะ
ตาลุบตาโกน <laughs> ตาลุบตาโกน
คำนวณคักเลยเด้อจนบ่ได้หลับได้นอนเด้อ <laughs> พักผ่อนแน่เนาะค่ะเนาะถึงเวลาก็พักผ่อนคนนอกก็ได้ ไปแค่สมมาพักผ่อนเนาะค่ะเนาะหาอยากหากินงานหลวงบ่ขาดงานราษฎร์บ่เสียเขาว่า กำลังนับเลขอยู่ค่ะพี่น้องเว้าหยอกเว้าเล่นกันไปจั่งซี้ล่ะค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะยังค่อยบ่เหงาเนาะเอ่อคอมเมนต์ได้เด้อค่ะ มีหยังอยากคุยเล่นนำ
เปิดคาราโอเกะนะฟัง
แอดมินก็
อืม มันสิได้คิด
โทรมาได้คิดได้นะคะเนาะทักทายกันเข้ามาได้ค่ะ
ตัวเลขได้ให้ฟัง
มาเล่นมาคุยกันเว้านัวหัวม่วนกันเรื่องธรรมดาเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ
เห็นความเป็นไปได้บ่ครับบัดนี้
สิมาจากไสไปจังใดบัดนี้ก็เว้าสู่พี่น้อง เอฟ ซีฟังแหน่แหมสิไปจังใดงงตึบแล้วเด้นี่
อืม บ่หมายถึงว่า
อืม
จากเลขสี่คู่เนาะ เป็นหยังคือว่าเสียดาย คันสิถิ้มตัวนี้ก็เสียดายแม่นบ่ คันสิเอาแต่ตัวนี้มาเล่นก็เสียดายแบบ
อ๋อ
มัน มันมันมีหลายอ่ย่างวิเคราะห์
เอ อ ก็สรุปแล้วมันก็มีคือกันทุกตัว
อืม แม่น
เนาะค่ะเนาะแค่ว่าตัดออกไปคู่หนึ่งก็แค่นั้นเอง
แม่น มันสิหายไปคู่หนึ่ง
ค่ะตัวใดหายบัดนี้
ถ้าถามว่าตัวใดหายเนาะ
แม่นค่ะ ในสี่แถวนี่ในเลขสี่คู่น่ะ ตัวใดหาย
ตัวนี้หายตัวนี้หายไป
ตัวสี่
อืม ศูนย์ศูนย์เก้าหายไป
อ๋อ อ๋อศูนย์กับเก้าหายไปเนาะ
เห็นไหม ศูนย์กับเก้าหายไป
ค่ะนอกนั้นมีหมดเนาะ
อันนี้ อันนี้อิหยังบัดนี้ อิหยังหาย
อิหยังหายเอา
อันนี้สี่กับสามหายไป
สี่กับสามหายไปเนาะ
อืมสี่กับสามไปอยู่พี้
อ่า
เนาะ
สี่กับสามมาอยู่ตรงนี้ไง
ใช่
มันตัวใดหายเอาห้าห้าก็มีหนึ่งก็มี
มันดีดหนีไปอยู่คนละทิศ แม่น หมายถึงว่าคัน
เจ็ด
คันคนที่บอกว่าคันสิเอาชุดนี้เป็นล่างเลยเนี่ย
สาม อ๋อเลขหกก็มี
สามสี่นี่บ่อยู่ล่างแล้ว สิ สิคิดจั่งซี้เดะ อืม ผู้บางคนสิคิดแบบนี้เลย
โอ้โหมีเกือบทุกตัวเลยเนาะค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ
คันสิ คันสิมักสามสี่นี่ ต้องยิงขึ้นบน คันว่าเดะบัดนี้
ค่ะ มันก็หายแค่ศูนย์เก้าเอง
คนสิมองไปจั่งซี้แม่น
มันก็หายแค่ศูนย์เก้าเอง
ใช่
นอกนั้นก็มีหมดนี่
ถ้า ถ้าคิดดีๆหายแค่ศูนย์เก้า
ค่ะ
ศูนย์กับเก้าหายไป
อ่า ค่ะ แล้วเซียนในตำนานนี่จับคู่ให้ได้บ่บัดนี้จับคู่ให้หน่อยได้ไหม
อืม ก็ยังฟันธงตัวเดิมอยู่เนาะเพราะว่า
เอาอย่างละคู่ อ่าฮะ เอาอยู่
บ่ทันมี บ่ทันมีอิหยังที่เป็นพิเศษพิเศษมา มาเพิ่มเติมมากมาย แต่ว่ามื้อนี้เอา
ค่ะ
เอาของฝากจาก จาก อ่า สองชุดนี้ หมายถึงว่า
ค่ะ
อ่า ชุดสี่คู่ก็ทำให้เห็นแล้วบนกับล่าง
ค่ะ
ชุดสามคู่ก็ทำให้เห็นแล้วบนกับล่างเนาะ
ค่ะ ค่ะ แต่เราก็สามารถที่จะตัดทิ้งไปเลยได้เนาะค่ะเนาะอันสี่คู่นั่นเนาะค่ะเนาะ
แม่นแม่น แม่น
อ่า เป็นแปดตัวเนาะค่ะ
อยาก
สี่คู่แปดตัวคือตัดทิ้งไปได้นะคะ
ใช่ใช่ ถ้า ถ้าไผทุนหนาก็เล่นชุดนี้มันก็สิครบแหน่ ตัวเลขครบแหน่นะครับ
ไอ้ต้องกลับบ่เลขนี่ค่ะ ต้องกลับบ่
กลับสิ
กลับเนาะกลับแล้วก็บนล่างเนาะค่ะเนาะ
บ่กลับนี่เสียวมาก ไม่กลับนี่เสียวมากเลย
เอ่อ ไอ้สามคู่นี่จัดตัวมากให้เนี่ยค่ะ คิดว่าเป็นไปได้จัดให้หน่อย
ตัวมักก็ยัง ยัง ยัง ยังขอเน้นเป็นตัวเดิมอยู่เนาะ สำหรับ อ่า ที่ผมชอบเนาะ เดี๋ยว มันจะมีอยู่สองชุดเนาะ สามตัวของผมก็จะเป็น สองสามห้า
สองสามห้าเนาะค่ะเนาะสองสามห้ามาแล้วค่ะเซียนในตำนาน สามหาง
อันนี้ อันนี้ เอฟ ซี อาจสิมักก็ได้
สองแปด
อัน
ห้า
อันนี้เทิงเล่นเล่นหัวหัวเออ
อ๋อมีการคิดเพื่อเอฟซีด้วยอันบ่คะ
คิดเพื่อ เอฟ ซี อาจจะมัก
เออเอาไอ้ก็ตีกรอบไว้ก็ได้ตัวใดเจ้าของมาคิดว่า เอ่อ เซียนในตำนานชอบเนาะก็มีสองสามห้าเนาะ
แม่น
ไอ้ไอ้สองแปดห้าน่ะคิดเพื่อ
รู้ รู้สึกว่า
เอฟซี
รู้สึกว่าจะ จะบ่เข้ากับตัวนี้เนาะ มันจะเข้าแค่สองแปดใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าคิด เพราะว่า
ก็แค่สองแปด
ห่วงตัวนี้เดะ
อ่า
ตัว ตัวของ เอ่อ เซียนในตำนานเองนี่ ห่วง ห่วงตัวนี้หลาย
ค่ะ แล้วลอกล่างนี้จะเลือกให้เพิ่นอยู่บ่ค่ะไอ้สามหางข้างใต้น่ะ หรือว่าสรุปแล้วนี่ซ้ำนี่
อันนี้นี่ อันนี้อยากจะ เน้นให้ก็คือ
สองโตบ่
ให้สองตัวไปเนาะ
ค่ะ
ก็สิเป็น สองสี่ให้กับสองแปดให้
อืม สองสี่กับสองแปดนะคะ พี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ
สองสี่เอามาจากนี่เด้อ
ค่ะ
ถ้าสิงง สองสี่เอามาจากนี่ อืม สองสี่จะเอามาจากนี่
อันนี้เป็นการชอบส่วนตัวเนาะพี่น้องเนาะค่ะ
อ่า ใช่ใช่ครับแม่น
พี่น้องเอฟ ซี ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ แคปหน้าจอไว้ค่ะพี่น้อง
จั่งซี้เห็นบ่สองสี่ก็มี
ค่ะ ฟังให้ละเอียดฟังให้เข้าใจแคปหน้าจอชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ แอดมินนำมาเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ
ถ้าสองแปดห้าเอามาแต่ไส
สองแปดห้าเอามาจากไหน
อย่าบอกว่าเอามาจากร้านค้าเด้อ
อ้าวบอค่ะบอบอ
คันสองแปดห้าเอามาจากนี่
มันก็อยู่ในล็อกสี่ตัวไอ้สามชุดนั้นน่ะ
อ่า ถ้าสองแปดห้าเอามาจากนี่นะครับ เป็นหยังคือ คือบ่ดึง ล่างดึงบนเป็นของไผของมัน บางคนอาจสิถาม มัน มันเอาแน่เอานอนบ่ได้สำหรับ สำหรับสูตรนี้เนาะ มัน มันเคยเป็น ผมเท่าที่ผม เคยติดตามแล้วก็เคยเฮ็ดเคย ซื้อเคยลุ้นมานี่มัน มันดีดบนดีดล่างเรื่อย เดี๋ยว เดี๋ยวก็เอาสูตรบนไปซื้อเป็นบนตรงตรงกลายเป็นว่ามาลงล่าง เสียโอกาสก็หลายครั้งนะครับ การจับคู่ผิดก็ ก็บ่อย ก็บ่แม่นว่าเก่ง ก็ ก็จั่งได้บอก อ่า เอฟ ซี ทุกท่านว่า ถ้าเกิด เอฟ ซี ทุกท่าน เอ่ อ มีตัววิ่งมา เอามาช่วยกัน มาในคอมเมนต์ของของช่องซ้อเขียวเพิ่นก็ได้ ว่าเลขวิ่งเนี่ย อยากจะพาพี่น้อง เอฟ ซี วิ่งตัวใด อ่า แล้วก็ถือว่าต่างคนก็สิต่างมีโชคไปนำกันเนาะ ได้ ได้เฮ็ดได้สร้างตามที่เจ้าของปรารถนาว่าสิไปเฮ็ดไปสร้างบ่อนใด หรือว่าสิเอาไปใช้ประโยชน์แนวใดเนาะ บางคนก็อาจสิเอาไปใช้หนี้ใช้สินใช้จ่ายทั่วไปเนาะ
ค่ะ
หรือทางซ้อเขียวพิจารณาจั่งใด
ค่ะ
เว้าเบิ่ง
เออซอเขียวก็บ่มีหยังที่จะตัดสินใจให้แทนพี่น้อง เอฟ ซี ได้เนาะค่ะเนาะก็แค่แนะนำให้เป็นแนวทางเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ค่ะเซียนในตำนานเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวกลับหัวไม่ก่อนบ่อยากเข้าไปกลับในค่ายมาเตอร์นะ เอาตรงนี้ล่ะ ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะเอ่อเซียนในตำนานเพิ่นก็ได้สรุปเลขอ่าสี่หางให้แล้วเนาะค่ะ
สิบหกกันยาเดะเนาะ
อ่า ค่ะ งวด สิบหก กันยาค่ะ สิบหกกันยาหกสี่
ลืมลง
ไอ้หกหกนะคะ สิบหก กันยา หกหก ค่ะ สรุปให้แล้วนะคะ เลขใน สี่ชุด
เอ้า บัดนี้เขียนตัวหนังสือกลับทางคิดว่าสิเขียนถูกบ่
แปดหาง
เอ้า
<laughs> แล้วก็สามชุดหกหางนะคะ สรุปยอดให้ทั้งหมดแล้วตัดให้แล้วเนาะค่ะสามตัวมีสองสามห้าสองแปดห้านะคะ อ่า ฟันธงที่สองตัวก็คือสองสี่และสองแปดนะคะ พี่น้อง เอฟ ซี ชอบก็จัดขัดก็ผ่านบ่ชอบก็บ่เป็นหยังเนาะคะพี่น้องเนาะแนะนำเพื่อเป็นแนวทางค่ะ ใช้ดุลพินิจพิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ พี่น้อง เอฟ ซี ขอบคุณที่เข้ามาชมกันเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะก็ขอรบกวนเซียนในตำนานเพียงแค่นี้เนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
โชคหมานกันครับ
ค่ะ